ตอนนี้นะคะ อันอยู่ทง พึ่งผืดนะคะ ของ อำเภอพลนะคะ จังหวัด อัน ขอนแก่นนะคะเนาะนี่เป็นวิถีชีวิตนะคะ เป็นธงที่ไว้ทำมาหากินนะคะ ในการทำ อันหาปลาใส่เบ็ดนะคะ ใส่เบ็ดหรือว่าใส่ตรงบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะก็สิเป็นตอนนี้เป็นต้นกล้วยนะคะ ปลูกเรียงราย เป็นแถวยาวฮอดพูนเลยเด้อค่ะ พี่น้องคะฮอดพูนเลยนะคะ อันนี้ก็สิเป็นแหล่งน้ำเนาะ แหล่งน้ำนะคะ เอาไว้ให้พี่น้องบ้านเฮานะคะ ได้ทำมาหากินนะคะ นี่เพิ่นเอิญนะคะ เบิ่งกอกล้วยนะคะ พี่น้องคะ กล้วย อันนี้ปลูกไว้นะคะ โอ้งามงาม นะคะ เป็นแหล่งทำมาหากินนะคะเขาพี่น้อง นะคะ อยู่แถวอำเภอเมืองพลจังหวัดขอนแก่น โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเนาะ